เออ นี่โม เราแอบไปได้ยินกลุ่มออมกับมะหมี่โมเรื่องของไหลที่เรียนกับครูมา แม่ เห็นพูดซะเยอะทำเป็นรู้ดี ดันลืมไอ้เรื่องพลศาสตร์ไปซะได้
อ๋อ ไอ้เรื่องนั้นบ่
ไอ้เรื่องพลศาสตร์นี่แหละที่พวกนั้นมันลืม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยนะ พลศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยการเคลื่อนที่ของของไหล ปัจจุบันก็ได้แบ่งการไหลออกเป็นสองประเภทหลักก็คือ การไหลแบบราบเรียบและการไหลแบบปั่นป่วนนะ เอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆนี่
ได้กลิ่นคือกัน กลิ่นเหมือนคนชอบสอดรู้สอดเห็น
ใช่ไหมใช่ไหม แต่ก็ช่างมันเถอะ เออ ที่เราเรียนกับครูมาก็มีเรื่องความหมายของพลศาสตร์ไปแล้วใช่ไหม งั้นพวกเรามาแชร์ความรู้กันดีกว่ามา ไอเรื่องลักษณะของของไหลในอุดมคตินะโม มันก็จะมีแบบแบบว่าแบบการไหลอย่างสม่ำเสมอ การไหลโดยไม่หมุน การไหลโดยไม่มีแรงต้านเนื่องจากความหนืด แล้วสุดท้ายก็คือแบบไม่สามารถอัดได้นั่นเอง
และก็สิมีเรื่องสมการความต่อเนื่อง เป็นสมการที่ใช้ในการศึกษาการไหลของของไหลภายในท่อ โดยการไหลของของไหลในท่อที่มีขนาดไม่สม่ำเสมอ จะไหลจากปลายที่สองซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด เอ สอง ไปยังปลายที่หนึ่งซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง ซึ่งเราก็จะมีสูตรในการคำนวณก็คือ เออแก้ม แล้วสมการความต่อเนื่องนี่สรุปได้จั่งใดวะ
แล้วที่เราสรุปได้ก็คือ ไม่ว่าผลคูณระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วของของไหลอุดมคติเนี่ยนะ มันก็จะมีค่าคงตัวเสมอ เอาละ ต่อไปเป็นเรื่องของสมการแบร์นูลี่ มันมีสูตรด้วยนะ สูตรมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อ่าทุกคนแหกตาดูรูปเอาซะนะ แล้วผลรวมของความดันพลังงานจลน์ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรและพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร ณ ตำแหน่งใดๆภายในท่อที่ของไหลผ่าน ก็จะมีค่าคงตัวนะ
แล้วแก้มรู้บ่ว่าแรงยกปีกเครื่องบินเกี่ยวกับคุณสมบัติของพลศาสตร์จั่งใด
อ๋อ ใช่ที่เป็นแรงที่ทำให้เครื่องบินสามารถลอยได้ในอากาศทั้งๆที่มีน้ำหนักหลายสิบตัน มันจะมีที่ตรงข้ามกับแรงของน้ำหนัก ซึ่งเป็นแรงที่เกิดจากคุณสมบัติทางด้านอากาศพลศาสตร์ของปีกใช่ไหม
ใช่ๆ เครื่องบินน่ะมันบินได้เพราะว่าเขาออกแบบโดยอาศัยหลักการของแบร์นูลี ให้ด้านบนของปีกมีความโค้งมากกว่าด้านล่าง อากาศที่เคลื่อนที่ผ่านด้านบนและด้านล่างจะใช้เวลาเท่ากัน แต่ความเร็วด้านบนเนี่ยจะมากกว่า ทำให้ความดันด้านใต้ปีกมีมากกว่า จึงทำให้เกิดแรงยก ซึ่งแรงยกปีกเครื่องบินเนี่ยสามารถหาได้จากสูตร สูตรนี้แหละสูตรนี้เลย
มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะโม น้ำตกไง ที่เราไปเที่ยวด้วยกัน น้ำตกก็จัดอยู่ในเรื่องของพลศาสตร์ของไหลเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นของไหลที่เคลื่อนที่ได้ยังไงล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้